เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า ในวันนี้นะครับ เราจะมาหาตั๋วพิเศษกันที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่ามีตั๋วใบนี้อยู่ในเกม Pet Simulator ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปที่คลิปในช็อตนะฮะที่ผมไปเคาะประตูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีส่วนได้ตั๋วนี้เหมือนกันนะฮะเป็น ภารกิจที่เราจะต้องทำในหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อได้ตั๋วอันนี้ออกมาอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะค่อย ๆ ดูไป เดี๋ยวผมจะสอนช้าๆนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรามาที่ด่านแรกนะครับ หาตึกสีนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราพิมพ์ไปที่ข้อความนะครับ พิมพ์ว่าก๊อกก๊อกนะฮะ จริงๆมันก็อ่านว่า knock knock นั่นแหละ <laughs> knock knock โอเค แล้วก็กด enter นะครับ แล้วจังหวะนี้ตัว E จะโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็กดเคาะไปเรื่อยๆจนกว่า Preston จะออกมาเคาะไปเรื่อยๆเลย รอไปสักพักหนึ่งนะฮะ รอบที่แล้วผมไม่รู้ที่ทำคลิป short คือไม่รู้ว่ามี Preston ออกมาด้วย แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกนะฮะว่า พี่ยืนไปเรื่อยๆ มันจะมี Preston ออกมานะครับ อ่ะ Preston ออกมา เอ้า ออก <laughs> ออกมาเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปที่ ด่าน เจ็ดสิบสอง ครับ ให้เราเด้งไปที่ด่าน เจ็ดสิบสอง เลย ไป พอมาถึงด่าน เจ็ดสิบสอง นะฮะ ให้เรามาทางนี้ ชิดๆกับด่านถัดไปเลย ก็คือเราจะหาเลขนะครับ นี่คือเลขห้า เรากดจิ้มไป แล้วก็เดินมาทางนี้ครับ มาที่หินตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นเป็นเลขสามนะครับ เราก็กดคลิกไปหนึ่งที แล้วก็มาฝั่งนี้ฮะ จะเห็นเป็นเลขสองนะครับ อ่า นี่นี่เลขสอง กดคลิกไปหนึ่งที แล้วก็อันก้อนสุดท้ายครับ จะเห็นเป็นเลขสี่ กดคลิกไป พอคลิกไปเสร็จแล้วจะขึ้นเป็นข้อความอย่างนี้นะครับ ให้เราไปวาร์ปเข้าไปที่ด่านพีระมิด พีระมิดก็คืออยู่ที่ด่าน สามสิบเอ็ด ด่านรวม rainbow นั่นเอง ไปที่ obby นะฮะ พอถึงเสร็จแล้วเราก็เข้า obby ไปเลย เข้ามานะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดบ้าน กดออกจากที่นี่ เรียบร้อย ขั้นต่อไปก็คือให้เราไปที่ด่าน สามสิบเจ็ด นะครับ Snow Village ให้เราคลิกที่ Snowman นะครับ ให้ครบทุกตัว อ่ะ มันจะมีที่ด่าน สามสิบเจ็ด ก่อน ในจุดจุดนี้ให้เราคลิกไปที่จมูกนะครับ จมูก Snowman ทุกตัว อย่าคลิกที่ตัวนะครับ ไม่งั้นมันไม่ติด อ่ะ ข้างหลังอีกตัวหนึ่งตัว หมดแล้ว หมดแล้วปะอ่ะ หมดแล้ว เสร็จแล้วก็ เลื่อนไปที่ด่าน สามสิบเก้า นะครับ นี่ ตรงนี้ หนึ่งตัว ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัว โอเค ไปที่ด่าน สี่สิบ ครับ ด่าน สี่สิบ ข้างหน้านี่เลย ก็มีตรงนี้อีกสองตัว คือหาให้ครบต้องหาให้ครบนะ ไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะ หมุนหัวหมุนเลยนะ <laughs> ถ้าไม่ขึ้นนะ เสร็จแล้วเราก็มาดูข้างบนนี้มีไหม ข้างบนไม่มี ไม่น่ามีใช่ไหม มีซ่อนไหมอ่ะ ไม่น่ามีซ่อน ตรวจแล้วก็เป็นคนส่งลิงก์ให้ไง โอเคพอเรากดครบทุกตัวให้เราไปที่ด่าน อ่า ด่านไหนวะ อ่าแป๊บนึงนะ Snowman ในด่าน หกสิบห้า Snowman Town คือตรงเนี้ยด่านเนี้ยเยอะมาก เยอะมากนะฮะ ให้กบให้กบคดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ให้กดให้ครบทุกตัวเลยฮะ Snowman ด่านนี้ มีหลายตัวมากๆ อย่าลืม กบให้กบอะไรกบอะไรอีกวะ กดให้ครบทุกตัว อ่า ข้างบนอีกครับ ไปฝั่งนู้นอีก อ่ะ ขึ้นแล้วนะฮะ ผมลืมบอกนะครับ กดให้ครบทุกตัว กดไปที่จมูก <laughs> อย่าลืมนะฮะ คือตอนแรกผมว่าทำไมมันไม่ขึ้น ผมก็เลยลองอ่ะกดที่จมูกดูนะฮะ อ่ะขึ้น พอขึ้นเสร็จแล้วรอให้เรากลับไปที่ด่านเดิม สามสิบเอ็ด นี่ Desert Pyramid ให้เรากลับไปที่ Obby Pyramid เลย เข้าไปนะฮะ แล้วจะสังเกตประตูทองที่อยู่ด้านนั้น เห็นไหม ให้เราไปทางประตูทองนะครับปึ๊บ เล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เดี๋ยวตก <laughs> ตกต้องวิ่งใหม่ โอเค ตรงนี้ให้มันไปก่อนดีกว่าโอ้ดีนะ เกือบโดน ตรงนี้เราก็กระโดดลงมาได้เลยครับ อ่าฮะ ทำไมไม่ปลดล็อกล่ะ นะฮะ หลังจากที่ผมเข้า obby ไปแล้วประตูไม่ยอมปลดล็อกนะครับ ก็ได้ไปหาข้อมูลมาว่าน่าจะหมดอายุนะฮะ ตั๋วน่าจะหมดไปแล้ว น่าจะมีจำกัดนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ข่าวนี้เหมือนกันนะ เพิ่งรู้แล้วก็ลองมาทำนะครับ สรุปว่าทำไม่ได้ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติม สรุปแล้วคือตั๋วหมดฮะ ไม่มีให้รับแล้วนะครับ คือใครทำตอนนี้ก็ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปหาใน Trade Plaza กันดีกว่า ว่ามีขายไหม เห็นเขาปล่อยกันอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้าน แต่เราลองหาดูก่อนและตั๋วก็ราคาน่าจะขึ้น แล้วก็ไม่รู้อีกด้วยครับว่าตั๋วนี้เอาไว้ทำอะไร นี่เจ้าตัวโห หกจุดสอง ล้านแล้ว Mystery Ticket นะฮะ นี่คือตั๋วนี้นี่เอง มีขายด้วยตอนนี้ คือตอนแรกที่ผมเช็คคือ สองจุดเก้า ล้าน หลังจากตั๋วหมดน่าจะราคาอัพ เราลองซื้อไหม เพราะไหนๆเดี๋ยวเราก็ได้ฟาร์ม gem ใหม่อยู่แล้ว ไปไหนแล้วตั๋ว โอ้นู่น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  หกจุดสี่ล้านนะครับ เอา เฮ้ย bro อ๋อ เอาไปประมูล อ่ะ หกจุดหนึ่งสองล้าน อ้าว M เราเอามาเลย <laughs> เราเอามาเลยฮะ ไม่มีใครสู้เราสู้เอง แล้วเดี๋ยวเรามารอเสี่ยงกันว่าตั๋วนี้เอาไว้ทำอะไร คือมันน่าจะ limited มากๆ คือมันมีจำกัดขนาดนั้น เรียบร้อย เราได้มา ไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวเราก็ได้มาใหม่ อ่า ไม่เป็นไร gem เดี๋ยวเราหาใหม่ได้ครับ เสียดายนะครับ น่าเสียดายที่เรามาเล่นไม่ทันนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไร เจอกันครับ บ๊ายบาย